ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียวก็คือกับอยู่หอแหงห้องเดียวกันสั่งกันนี่บ่เลียวแลตาต่อคือป่าไม้มาปองขอบฟ้ามาบังนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ ช่องออนซอนอีสานโดยอาวแอร์ไทชุมแพพี่น้องครับสิพาพี่น้องมากินตำบักนัดพี่น้องครับตำบักนัด ใส่บักโก นะครับบักนัด3หน่วยพี่น้องครับใส่บักโก แล้วก็มีเนื้อแกมพร้อม มีปีกล้วย นะครับปีกล้วย แล้วก็มีใบ บักกะเสดหรือใบบักกะทินอ่อน นะครับแล้วก็มีมะกะเสดอ่อนนะครับ ลองมากินบ่ได้กินโดนพี่น้องครับลองกินเมี่ยงเบิ้งมื้อนี้มันเอิ้นเมี่ยง ตำบักนัดเบิ้งนะครับมันตัดกับแนวฝาดๆนะครับตัดกับ มีปีกล้วยเนี่ยมีบักกะเสดเนี่ยมาพี่น้องมา ลงมากินกันเลย โอ้ย บ่ได้กินโดนพี่น้องครับ ถึงในบักกัวพี่น้องครับในบักกัว มีบักกัวพี่น้องครับ บักกัวนะ สดน้ำสดน้ำ ต้องหาเนื้อฝาดๆพี่น้อง บักกะเสดอ้อมจะฝาด ฝาดอมหวาน ตัดกับเปรี้ยวเปรี้ยวของน้ำนิดนึง เปรี้ยวบักนัดมันบักนาว ไม่บอกกลัวพี่น้องแข็งปุ๊บ
ฮะ เออ เอาแต่ผัก เอาแต่ผักก็ได้แต่ผักนี่แหละ นี่อย่างนั้น
กินเมียงหมกนั้น สมนั้น
โอ้
มากินกันเด้อ ตำเมียงหมกนั้น
นี่อย่างไทยเป็ดเนี่ย
สมนัดสมนัด ครับครับ
ไทยเป็ดลงเป็ด ได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
20 คน
ได้หลายบ่คะ
20 คน
ขอบคุณบ่
โอ้ยขอเจ็บก่อนขอเจ็บหวานน่ะ
ตายแล้ว กินไปตาแซ่บก็เขาวะล่ะ
อืม ครับมันว่าแตกนั่นมันว่าแตก
ห้องอ่ะ หาเห็ดตัวที่ตัวแดง
พี่น้องมาหาพี่น้องอยู่หลังบ้านนั่งกินหลังบ้านครับ หวานพี่น้องหวานอม ฝาดนิดนึงหวาน เปรี้ยว มีสามรสเลย สดน้ำ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้องครับทุ่งนาหลังบ้าน ฟ้าครึ้มฝนที่ตกนั่นแหละ ฟ้ากิน ฝนที่มาเลยพี่น้องครับ มาแซ่บลงกัน อัศจรรย์ สามหน่วยพี่น้องสามหน่วยจะได้กินบุเบิด พี่น้องมากินซ้อยกันพี่น้องกันมั้ย แซ่บบ่ได้กินโดนครับแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายบ่ได้กินโดนแซ่บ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  มามามา อืม อืม อืมอืม
กินเมี่ยงอะ
พี่น้องแปลกใจเพียงถามว่าใส่สูตรใส่แว่นตา เอาเป็นคอนเทนต์พี่น้องครับ เฮ็ดคือหมูมันก็ สามสามเราพี่น้องเนาะเฮ็ดแปลกๆหมูนะ ใส่สูตรกินเมี่ยง สไตล์ อาวแอร์ไทชุมแพพี่น้องครับช่องออนซอนอิสาน พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กินคำนั้นแซ่บคำนั้นพี่น้องครับ กินคำนั้นแซ่บคำนั้น เขานี่ต้อง นะครับเข้ากันเลย อันนี้ปีกก็จะฝาดเลยที่ กินข้าวกันดีกับไอ้ ตำบักนัดครับ อัศจรรย์ เดี๋ยวมื้อนี้ อาวแอร์คงกินบ่เบิดผู้เดียว ตั้ง3หน่วยพี่น้องครับมักโลภหลาย อยากบ่ได้กินโดนอยากกินแห้ง นะครับ เอ้า รวมมาฝนที่ตกเราที่นี่ สิเฝ้าหนีฝนนี่พี่น้องเลยนะเฝ้าหนีฝนนี่มัน หมดตึ๊บ อยู่หลังบ้านพี่น้องหลังบ้านครับฝนตก มากับเส้นอ่อน สดน้ำแซ่บพี่น้อง โอ้ หายากพี่น้องกูหายาก สดน้ำไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องกินซอยกันพี่น้องนะ กินซอยกันกินซอยกันครับ กินกันเป็นหมู่กันนะ ตอนนี้ช่องออนซอนอิสานครับอาวแอร์ไทชุมแพคงกินหมูเบิดพี่น้องครับฝนกสิมานะครับ แซ่บแซ่บ ตำบักนัด ไอ้บุกโก ฝนมาแล้วพี่น้องครับ เอาจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องฝากกดติดตามให้เด้อนะครับ ช่องออนซอนอีสานครับ กับอาวแอร์ ไทชุมแพพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้แค่นี้ฝนมาแล้วพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ